สีฟ้าได้เปรียบแล้วนะสีฟ้าอยู่ทางนี้สีฟ้าอยู่ทางนี้
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ฟีฟ่ารันนิ่งกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป การแข่งฟุตบอลนะครับ ของที่โรงเรียนที่ผมอยู่นะครับ
แอ๊ก
ว้าต้อม
แอ๊ก
ไอ้คนชนะไม่ตีอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อน
เอาใหม่
คุยอะไรเหรอ
โอ้
โอ้ กูจะลงก็เฮ้ย
เดี๋ยวมือใครอยู่ข้างล่าง
ซ้ายขวาซ้าย
กูแชร์นะกูแชร์ลง
ขวาร้ายซ้ายดี
ไปเล่นบอลตาเรา
เอามือจะวาง
มีใครนั่งอยู่ตรงนู้นน่ะ
ตีอ่ะ
ดอนไอ้นี่วางหนึ่งอันเลย
หือ
เดี๋ยว
คุณไม่ทาครับ ใครนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ
สีฟ้ากับสีม่วงทำไมในแข่งกันอ่ะ
เนี่ย
ยืนแล้ว
เฮ้ยรวยปื้มดิ
ลงนะ ลงเลยนี่ลงเลย
อ้าววิ่งไปแล้ว
ลง2 คะแนน2 คะแนนไม่ลง
ไม่ได้หมายว่าพวกเราคุยไม่ได้อะ
โดน
โอเค
ลง
ก็คุย
มันใช่ทำไมคะ
ใช่
ไม่ทำไมมันไม่รู้ตรงนั้นอ่ะ
แม่อ๋อ
โอ้โหโดนลูกบอลเตะจะเป็นรูเลย
ครับจำตอบสนอง
ถ้ามันรูแล้วบรรยากาศอะไรไงอ่ะ มันจะใช่
โอ้ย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 
อย่า
13 คนฝั่งนี้13 คน ฝั่งนี้13 คนนะ
ถ้ามือแกอยู่ข้างล่างแกชนะไงก็ออกกระดาน
สีม่วง
แค่เล็กมือนึงอ่ะ
14 คน
เหมือนเดิม
สีม่วงสีฟ้า13เฮ้ย
14 คน
14 ต่อ 14
มีคนอยู่แล้ววะ
เฮ้ยเขาอยากคุยเขาอยาก
เกินแล้วเกินแล้วเกิน เกิน สีม่วง14นะสีม่วงอ่ะ
มีพวกมีแต่ครูที่บังคับให้เล่นอ่ะ หรอ ไอ้กัดก็เล่นนะเว้ย
เพราะว่าเขาอะมานั่งกันก่อนนะไม่ใช่ไปถามครูก็ได้
อย่าพูดคำหยาบสิคลิปก็ไม่มีคำหยาบนะ
13 คนแล้ว
ไปนอนบนห้องใครเนี่ย
12
คลิปนี่ลง
เกินคนหนึ่ง
เงียบ
อะไรเนี่ย
เกินคนหนึ่งเกินคนหนึ่ง
หนึ่งคนหนึ่งคน
เกินคนหนึ่ง
โอ้เอาชุดลูกโสมาทำอะไรอ่ะ
13แล้วเนี่ย
อ้าวคนนั้นอีกแล้วครับทำไมเขาออกมาทำอะไรถ้ามัน
13เนี่ย
แกแหลกมือนึงอ่ะ
ตรงเนี้ย
เอาอีก
ก็เดี๋ยวเขาก็ต้องวางใช่ไหม
ตัง
เขาเสื้อสีม่วงดีกว่า เขาเสื้อสีม่วงมา
12
แก ไม่ได้
เกิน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 
เดี๋ยวครูชาลงว่าแก
ครูบอลเลิกกี่โมงนะครู
ก็ได้
ครูไม่ทา
บอลเริ่มมาแล้วเหรอครู
ครูไม่ทาบอลเลิกกี่โมง
เราไม่ได้เล่นตอนเย็นเลย
ครูไม่ทา
12เกินไกล เกินคนหนึ่ง
บ๊ายบาย ครูไม่ทาครับเลิกกี่โมงเหรอ เลิก บอลเลิก
3:30อะโรงเรียนเลิก3:30
12คนก็กลาย11แล้วนะ
บอลเลิกบ่าย 3
นั่นไงพักไข่กุ้ง พักไข่กุ้ง
โอ้ ตอนนั้นมันโอ้โหสุดยอดไปเลยเขาวิ่งเข้าใกล้มาแล้ว
ลากไป สู้สู้
แม่ไปต้องกลับไปห้องน้ำอย่างเดียวแล้วก็กลับ
ไล่ไปจี้เลย
เอ้ย
จี้เลย
เอาดิไอ้กลับ มันรอด
จี้เลยจี้เลย จี้เลยเอิกจี้เลยเอิก
กิฟ
ที่ว่างที่ว่าง
แต่เราว่าเด็กม.3ยังเก่งกว่ากับเลย
ขยับ ส่งดิส่งดิส่ง ส่งบอลดิ
โอ้ สีม่วงแจ๋วไปเลยเนี่ย
ไอ้กับวิ่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยติดตามชีวิตไอ้กับ มันไม่ได้ใส่รองเท้ามันใส่รองเท้า
เตะยาวดิได้เปรียบลมด้วยเตะยาว
ลูกเสือไอ้กับ
วืด
กลับไม่ได้ผูกเชือกรองเท้าเหรอเอ้ย
อ้าว
เอิร์ดไล่มาเอิร์ดไล่มา
ถ้าเกิดเห็น
เอิร์ดไล่มาเบียดด้วยเอิร์ดเบียด
ไปเลย
เออนั่นแหละ
โอ้แล้วสีม่วงก็ได้แต่สีฟ้าปัดออก
ฟ้ากัดต่อย
โอ้ยสีฟ้าจะตัดเดี๋ยวเจ๋รอม
โอ้ยจูเนียร์รอสบายเลย
จ่าเท่ง จ่าเท่ง
เฮ้ยก๊อฟหัวอย่าบัง
จะถ่ายบอลเฮดดีเหรอ เฮ้ยอันนี้มันลงร้อนอ่ะ เหรอ
ถึงแตะ แตะ
ลือปื้มสู้สู้
เฮ้ยเอาดิ
แตะ
ออกออก
ฟ้าแล้วฟ้าแล้ว ฟ้าทุ่มฟ้าทุ่ม หูกลางที่ไหน หูกลางที่ไหน นี่นี่วัน ทุ่มมาหน้าทุ่มมาหน้า เอิร์ดเอิร์ดดูเปิดให้เพื่อนว่าง เอิร์ดเล่นตั้งใจเอิร์ดเอิร์ด
นี่ไง
ได้ไง
บ้านเลยมันก็จะใจ
<laughs> ให้เลยให้เลย
โอ้ เอาใส่มารวม
เล่นอย่างนี้ก็ตีเสมอได้แน่เลย
เกมอะไรอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ย
ยืนดูแล้วยืนดูแล้ว
อันตีดิอันตี
ไอแจม
ใช้อันตีเลย เขาชอบไอ้ตัวปืนกลด้วยนะมันจะยิงออกมาเร็วๆอ่ะ
ธรรมดาแต่ว่ามันจะเป็นแบบ
ที่มันสามารถยิงได้หลังตัวเองได้
อ๋อได้
มันจะยิง
ให้เลยให้เลย ย
ครูเฮดพาวเวอร์ครูเฮดแฟรง
กล้าเล่นกล้าเล่น
โอ้ย
หลุดแล้ว
เอา
หลุดแล้ว
เขาใหญ่เขาใหญ่เอาเขาใหญ่เอาโอ้ยเขาใหญ่สกัดบอลได้
ยิงแล้ว เฮ้ย ไขยาวไขยาวอ่ะ
ไข่ใหญ่
ไขยาว
ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ครูไข่ใหญ่ เพื่อนเหมือนเขาเรียกเพื่อนไข่ใหญ่แค่ไป
ไอ้ไขยาวไอ้เขาใหญ่
เห็นไหม บอลดูถ้าตรงนี้พื้นร้อนๆแล้วถ้าโดนน้ำคือเย็นๆ
อ๋อ
สีฟ้าลงหน่อยสีฟ้า
น้ำมันจะแห้งเร็ว
ใหญ่วะ
จะไปนั่ง
ใหญ่วะ
โอ้ย คุณเวลาครับคลิปนี้ผมห้ามมีคำหยาบนะครับผมไม่งั้นผมจะไม่ได้กดไลค์และกด subscribe นะครับ
ต่อเราไปนั่งตรงนั้นกัน
แค่น้อยๆก็พอครับ
เอาแล้วหลุดแล้วไล่เลย ไล่เลยไปแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ไม่มี กดให้หน่อยกดยัง
ไอ้ยา
เรายังไม่ได้กด FIFA Running ชื่ออะไร FIFA Running
FIFA เว้นวรรค
แล้ว
ไม่ไกลเขาเตะไม่ไกลเขาเตะไม่ไกลสีฟ้าหันดู
RUNNNING
หันหน้าดูนี่ไงตามมา
ห้ามนั่งเลยนะ
ตามมา
ทำไมถึงห้ามนั่งหย่อนขา
เดี๋ยวหล่น
มันไม่เรียกว่าหย่อนขาเขาเรียกว่ายืดขา ไม่เหมือนไม่ หย่อนคืออย่างนี้ยืดคืออย่างนี้
ยิงไปยิงกลับไม่โกง
ไม่ได้หย่อนแต่แน่นอน ยืด ย่าดูกี้
เข้าเว้ย
เกือบเข้าแล้วอ่ะ
เกือบเข้าเว้ยเปิดเข้าในเลย
โกอะ
ไป
เปิดเลย
โกไม่มีถุงมือโอ้ นั่นน่ะโกไอหัวฟูนอะ
ก็ไปถุงมือ
โกไม่มีถุงมือ
มีถุงมือ
ไหน
นั่นไง
ทีมสีฟ้าสีฟ้าไม่มีถุงมือ
ไม่ยิงเหรอสีฟ้าไม่ยิงเหรอ
อ่ะเหรอ
ต้องถ่ายไม่มีถุงมือมากอ่ะ แต่ก็ต้องทนเจ็บมือไปแล้วกัน มีนะ มี สกิททีวียังมีคนกดไลค์กด subscribe เลย
แต่ก็ไม่อยากให้มีคำหยาบไหม
นะ คำละเอียดใช่ไหม
เมื่อกี้ยังพูดว่ามาริกอสเองเดี๋ยวเราถ่ายให้แม่เราถ่ายสวย
ครับ
ก็ตัดออก
มาริกอสไม่ได้คำหยาบนะแค่ชื่อตัวละครในไอเนี่ย เกมซอมบี้
ใช่ไรวะก็ไม่ใช่คำหยาบนะไรวะ
อืม
ไรวะก็เคยมีคนชื่อว่าไรวะนะครับ
แปล
อะไรวะอะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะเป็นภาษาอะไรวะ
สวัสดีครับพบกับผมฟีฟ่ารันนิ่งนะครับขนาดแมงไม้ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าหน่อไม้เลย
พูดไปแล้ว ดูว่าถ่ายมากี่นาที
สวัสดีครับพบกับผม
สีอะไรนั่นเอามาลงมา
ฟีฟ่ากรรมการรันนิ่งนะครับ
เงียบไปเลย
ผมกูผู้ชู้
เนี่ย เว้ยสเปนมีไลลาว
โยแซ นี่ครับไก่ที่กวนตีนที่สุด
เดี๋ยวสเปน มีไล ลาว
เล่นแล้วเล่นแล้ว
โอ้โห
ไล่เอิร์กไล่
สุดยอดสุดยอด โอ้โหโอ้โห
ครูเมธา
สีฟ้าสีม่วงเท่าเทียมมากเลยนะครับ
ครูเมธาครูอยู่สีอะไรอ่ะ
อยู่ศรีวราเนี่ย
อยู่สีอะไร
ศรีวราศรีวราตรงนี้
ไม่ใช่
เดี๋ยว What the mail
สี เนี่ยสีฟ้า
โอ้ตอนนี้
นี่ไงเขามาเชียร์แล้วเนี่ย
สีฟ้าครองบอลแล้วนะครับ
สวัสดี
สวัสดีพวก
โอเด
ใครพวกใครพวกใครพวก
เอาอยู่ไหน
ใช้สีฟ้าไม่ใช่หรอเบบ้า
ไม่ใช่
ยิง
ทำไมอ่ะสีฟ้าแล้วเชียร์สีไม่ได้เหรอ
ยิง เออเอิร์ก
ได้ดิ ไม่ได้ ขอเล่นหน่อยดีเราเล่นเป็นนะ
ยังไม่ได้แข่งเลยแดงแข่งนอนบ่าย
เราเล่นถึงด่านสุดท้าย นั่นไง
ใส่หมวกฟางค่ะ
โอ้ยแล้ว
ทำไมเหรอ
3 4 5 แล้วก็ป้องกัน
ผมโดนเตะ โกดผมไม่ใช่โกนะครับขอโทษทีครับ
ครูแม่ลง
โอ้แช่แข็งนี่สำคัญมากเลย
คือแม่ดิ
แต่ถ้าใช้ตัวแช่แข็งกับตัว
เอาหลุดเสร็จ
ไก่มันกวนมาก
จี้ดิจี้ดิ
แบบ
มันอ้วนด้วยไง
สีฟ้าเออนั่นแหละ
มาหน้าแก
ไหนไม่ใช่
เดิน
มันมองโดนน้ำแข็งไม่เข้ากัน
ออยออก
ใช่
เพราะมันจะละลาย
แต่เขาอ่ะแลกกัน
ไฟตัวมัน
บอกเลยเครื่องนี้ถ่ายได้นานมาก
ครั้งนั้นแหละที่แกไม่ยอมมาแลกกับเขาเองเขาแลกกับไอ้ฟีฟ่าไปแล้วอันเนี้ย
เขาไม่ดู
ว่าได้เขาแลกกระติกน้ำเก็บความเย็นไปกับฟีฟ่า
ถั่วต้ม
เฮ้ยกระติกน้ำใจ
อร่อยเลย
กระติกน้ำใจ
โอ้โห
ตึงหมดแล้ว
แต่ไก่นะ
มัน แต่เว
ไม
ลาน้ำมันเย็นๆอ่ะจับตรงเนี้ยมันจะไม่เย็น
่ โอ้โหตอนนี้
เหมือนเราเลย
สีม่วงนำไป 1-0นะครับ
ร้อน 1-0ครับ
1-1 1-1
1-1
1-1เฮ้ยโอ้โห
โอ้ฝั่งหน้าอะไรลุสกามลุสกามลุสกามโอ้โห
เฮ้ยเท้าตื้อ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 
โอ้โหลุสกามตืด
อะไรวะ
คุณจะลงวิ่งมายก อะไรยังไม่เสร็จ
โดนแล้วเห็นไหม สีม่วงยิงเข้าเหรอ โอ้โห
ใช่
ไปใหญ่เฮ้ยโต
คนนี้ยิงเข้าคนนี้ยิงเข้า
ไปอ่ะ
โอ้สีม่วงเก่งว่าชื่อสีม่วงเก่งกว่าสีฟ้าอีกอะ
ถุงเท้า ถุงเท้าแดงตัวเตี้ย อ๋อ
โตยกไปพื้นดิแล้วทำไมคุณชายลงวิ่งมาก่อน
เออ
ยังไม่แห้งเลย
ก็แสดงความยินดีไง อยู่ดีก็พันวิ่งมาก่อน
เออแบตละ25
แล้วก็เอากระทะเล็กๆมาทอดแล้วก็ ขึ้นตดทีน่ะล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย